ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นการบวกจำนวนเต็มนะครับ อันดับแรกเลย เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สาม บวกห้านะครับ ได้แปด ทุกครั้งจะเริ่มจากศูนย์นะครับ แบบนี้ ก็จะวิ่งจากศูนย์ไปที่ห้าก่อนนะครับ แล้วหยุดไว้ หลังจากนั้นจะเดินทางต่อจากห้านะครับ ไปอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปหยุดที่แปดนะครับ แปดก็เลยเป็นคำตอบ ต่อไป ตัวอย่างนะครับจำนวนเต็มลบสี่ไปบวกกับลบสามนะครับ แบบนี้ถ้าภาพก็จะกลายเป็นจากศูนย์นะครับ จุดสตาร์ท เราวิ่งออกมาทางซ้ายนะครับ เป็นลบสี่ แล้วก็วิ่งต่อนะครับ อีกสามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็นลบเจ็ดนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ แปด บวกลบสามนะครับ แบบนี้ถ้าวาดภาพมานะครับ ก็ออกจากศูนย์ แปด ออกมาทางขวาแปดครั้งนะครับ ก็จะไปอยู่ที่เลขแปด หลังจากนั้นเจอลบนะครับ ลบคือถอยกลับไป ถอยกลับไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สามนะครับ เพราะฉะนั้นถอยกลับไปจะไปหยุดที่เลขห้านะครับ แบบนี้ก็เลยตอบห้า ต่อไปข้อที่สามนะครับ ลบสิบบวกสี่ ออกจากศูนย์ทุกครั้งนะครับ ลบสิบไปทางซ้ายสิบครั้ง ก็หยุดตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปบวกสี่ ขยับมาทางขวาสี่ครั้งนะครับ จากลบสิบมาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไปหยุดที่เลขของลบหกนะครับ ก็เลยตอบลบหก ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ลบห้าบวกเจ็ด ออกจากศูนย์นะครับ วิ่งไปลบห้า ก็ไปทางซ้ายห้าครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้มาทางขวาเจ็ดครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะหยุดที่สองพอดี ต่อไปข้อที่ห้านะครับ สี่บวกลบสิบนะครับ ออกจากศูนย์ สี่คือไปทางขวาสี่ครั้งนะครับ แบบนี้ แล้วก็มาทางซ้ายสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปตกที่ลบหกนะครับ ต่อไปหลักการพื้นฐาน ถ้าบวกนะครับ ไปเจอบวก ออกมาจะกลายเป็นบวกนะครับ ถ้าบวก ถ้าบวกเจอด้วยลบนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ แต่ถ้าลบเจอบวกนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ และลบเจอลบ ก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าครูมี ห้า ลบด้วย ลบสาม นะครับ แบบนี้ ลบเจอลบแบบนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็น ห้า บวก สาม ได้นะครับ เพราะลบเจอลบได้บวก ข้อนี้ก็เลยตอบ แปด นะครับ หรือ ลบสี่ ลบด้วย ลบห้า นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น ลบชนลบเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นบวกนะครับ คือลบสี่ บวกห้า ติดเงินเพื่อนอยู่ สี่ บาทนะครับ ได้มา ห้า บาท ก็จะกลายเป็นบวกหนึ่ง หรือ ห้า บวกด้วย ลบสอง นะครับ แบบนี้ บวกเจอลบ บวกเจอลบนะครับ ก็จะกลายเป็นเคสของเคสนี้ บวกเจอลบ ก็จะกลายเป็นลบนะครับ ห้า ลบสอง ก็เลยตอบ สาม นะครับ ต่อไปเป็นการสรุปการบวกจำนวนเต็มนะครับ เคสที่หนึ่ง จะเป็นเคสของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะครับ ให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันเลย แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ตัวอย่างเช่น เจ็ดบวกสาม ก็ลองใส่แอปดูนะครับ ก็เป็นแอปเจ็ดบวกด้วยแอปสามนะครับ แอปสูตรเจ็ดได้เจ็ด แอปสูตรสามได้สามนะครับ บวกกัน ก็จะกลายเป็นสิบ ต่อไป สิบสองบวกแปดนะครับ ก็เป็นแอปสิบสอง บวกด้วยแอปแปดนะครับ แอปสิบสองก็ได้สิบสองนะครับ แอปแปดก็ได้แปด ดังนั้นบวกกันก็จะตอบยี่สิบนะครับ หรือ สิบห้าบวกห้านะครับ ก็เป็นแอปสูตรของสิบห้า บวกกับแอปสูตรของห้านะครับ แอปของสิบห้าก็ได้สิบห้า แอปของห้าก็ได้ห้านะครับ บวกกันก็เลยตอบยี่สิบ แต่ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกกับบวก ก็บวกกันตรงๆเลยก็ได้นะครับ จะง่ายกว่า ต่อไปเคสที่สอง เป็นเคสของการผลบวกของจำนวนเต็มลบกับลบนะครับ แบบนี้ เขาบอกว่าให้นำค่าสมบูรณ์มาบวกกันนะครับ แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้น จากลบเจ็ดนะครับ ก็ใส่ค่าสมบูรณ์ออกมา ก็เป็น f ของลบเจ็ดนะครับ บวกกับ f ของลบสามนะครับ แล้วหลังจากนั้นนำมาเติมเครื่องหมายลบนะครับ ก็จะกลายเป็น ลบนะครับวงเล็บเปิดไว้ f ของลบเจ็ดก้อนนี้ก็จะตอบเจ็ดนะครับ f ของลบสามก็ได้สามนะครับ จะมาบวกกัน ข้อนี้ก็เลยตอบลบสิบนะครับ ต่อไป ลบสิบสองบวกด้วยลบแปดนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ แล้วก็ใส่ absolute ทีละตัวนะครับ f ของลบสิบสองบวกกับ f ของลบแปดนะครับ f ของลบสิบสองก็จะได้สิบสองนะครับ f ของลบแปดก็ได้แปดนะครับ แล้วจะมาบวกกัน ข้อนี้ก็เลยตอบลบยี่สิบ ต่อไป ถ้าเป็นลบสิบห้ากับลบห้านะครับ ก็ทั้งหมดใส่วงเล็บลบไว้ ก้อนหน้าใส่ absolute ก้อนนี้นะครับ เป็น f ของลบสิบห้าเอามาบวกกับ f ของลบห้านะครับ ก็จะกลายเป็น f ของลบสิบห้าได้สิบห้านะครับ f ของลบห้าได้ห้า ข้อนี้ก็เลยตอบลบสิบห้านะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ เป็นการหาผลบวกของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะครับ หลักการให้นำค่าสมมุติมาลบกันนะครับ แล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบก็ได้ ตามจำนวนที่มีค่าสมมุติมากกว่านะครับ หรือให้เราคิดว่าสุดท้ายควรจะเป็นบวกหรือควรเป็นลบนะครับ ข้อหนึ่งเลย เจ็ดลบสาม ก็เอาเจ็ดลบสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่ แต่ตัวหน้ามากกว่านะครับ ตัวหน้าเป็นเจ็ด เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบบวกสี่ ข้อที่สองนะครับ สามลบเจ็ด สามลบเจ็ด ก็เอาตัวมากลบตัวน้อยนะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ดลบสามได้สี่นะครับ แต่ตัวหลังมีค่ามากกว่านะครับ แบบนี้ก็ต้องตอบลบสี่ ต่อไปข้อที่สามนะครับ สิบห้าลบห้า ก็เอามากลบน้อยนะครับ สิบห้าลบห้าได้สิบ แต่ตัวมากอยู่หน้านะครับ ตัวมากอยู่หน้าแบบนี้ก็เลยตอบบวก ต่อไปห้าลบสิบห้านะครับ ห้าลบสิบห้า แล้วก็ตัวมากลบตัวน้อยนะครับ ก็เอาสิบห้าลบห้าก่อน ได้สิบ แต่เนื่องจากว่าตัวมากอยู่ข้างหลังนะครับ อย่างนี้ก็ต้องติดลบนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบลบสิบ ต่อไป สิบห้าลบสามเจ็ดนะครับ แบบนี้เราก็จะมาคิดก่อนนะครับ เอาตัวมากลบตัวน้อย ซึ่งมากข้อนี้คือสามเจ็ดนะครับ ลบด้วยสิบห้า เจ็ดลบห้าได้สองนะครับ สามลบหนึ่งได้สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบยี่สิบสอง แต่เนื่องจากตัวมากอยู่ข้างหลังนะครับ แบบนี้ก็ต้องติดลบแน่นอนนะครับ ต่อไป สิบเจ็ดลบยี่สิบแปดนะครับ เหมือนเดิม เราจะเอาตัวมากลบด้วยตัวน้อยนะครับ ตัวมากของเราก็คือ ยี่สิบแปด ลบด้วยสิบเจ็ดนะครับ แปดลบเจ็ดได้หนึ่ง สองลบหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็เลยเป็นสิบเอ็ด แต่เนื่องจากตัวมากอยู่ด้านหลังนะครับ แบบนี้ก็เลยต้องติดลบ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่ง โจทย์บอกว่ามีสามตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นสิบหก ต่อไปนะครับครูจะไฮไลท์ตัวเครื่องหมายบวกเจอลบนะครับ บวกเจอลบ ก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบด้วยสิบสาม แล้วบวกด้วยสิบนะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น สิบหก ลบสิบสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสาม บวกด้วยสิบ สามบวกสิบ ข้อนี้ก็เลยตอบสิบสามนะครับ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง ถ้าสังเกตดูนะครับ ตัวแรกก็จะกลายเป็นลบสิบสองนะครับ ต่อไปดูเครื่องหมายต่อ บวกเจอลบ ก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบด้วย ยี่สิบแปด แล้วบวกด้วย ยี่สิบ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาเจอ ลบกับลบแบบนี้ อย่างนี้ไม่ใช่ลบกับลบเป็นบวกนะครับ เป็นการรวมเลข ติดลบอยู่สิบสอง แล้วไปยืมอีกยี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นติดลบที่มากขึ้น สองตัวนี้รวมกันได้ ลบ สี่สิบ นะครับ ลบสี่สิบ บวกด้วยยี่สิบนะครับ จากเดิมติดอยู่สี่สิบ ไปคืนยี่สิบนะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็นลบยี่สิบ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ลอกตัวแรกมานะครับ เป็นลบสิบสอง บวกกับสิบห้านะครับ ต่อไปเครื่องหมาย มีบวกเจอลบ ก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบด้วยสี่ แบบนี้ให้ดูคู่หน้าก่อนนะครับ ลบสิบสอง บวกสิบห้า ก็คือติดตังเพื่อนอยู่สิบสองนะครับ แล้วไปคืนสิบห้า ก็จะกลายเป็นบวกสาม บวกสาม ลบด้วยสี่ มีตังอยู่สามบาทนะครับ ไปซื้อของสี่บาท แบบนี้ก็จะกลายเป็นติดลบอยู่หนึ่งบาทนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ